สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองบอกถึงความคืบหน้ากรณีข้าราชการตำรวจอำนวยความสะดวกและใช้รถติดสัญญาณนำนักท่องเที่ยวชาวจีนออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการด่วนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ ให้จเรตำรวจเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวเป็นข้าราชการตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1จำนวน2นายกองบังคับการตำรวจจราจร2นายโดยได้ใช้รถส่วนตัวติดสัญญาณไฟและเครื่องหมายโล่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดอาญาและมีมูลเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจต่างสังกัดกันร่วมกันกระทำความผิดผบ.ตร.จึงมีคำสั่งที่ 68/2566 ลงวันที่ 17 มกราคม 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการทางวินัยอย่างร้ายแรงส่วนการดำเนินการทางอาญาได้ส่งเรื่องให้สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดำเนินการอีกส่วนหนึ่งแล้วพร้อมทั้งให้ต้นสังกัดสั่งให้ตำรวจทั้ง4นายไปปฏิบัติหน้าที่ประจำสปก.โดยให้พ้นจากหน้าที่เดิมนอกจากนี้เพื่อวางมาตรการป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์ในทำนองดังกล่าวขึ้นอีกผบ.ตร.ได้มีคำสั่งที่ 69/2566 ลงวันที่ 17 มกราคม 2566 แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมสภาพปัญหาศึกษาวิเคราะห์ระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดมาตรการและแนวทางปฏิบัติให้ชัดเจนโดยแต่งตั้งให้พลตำรวจโทวีระจิรวีระรองจเรตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะทำงานร่วมกับตำรวจหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงานแล้วรายงานผลให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบภายใน 15 วันเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไป ทั้งนี้จะเห็นว่าตำรวจได้ดำเนินการอย่างจริงจังและรวดเร็วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งการดำเนินการทางอาญาวินัยกับตำรวจที่กระทำความผิด พร้อมกับวางมาตรการไม่ให้เกิดขึ้นอีกซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นการกระทำของบุคคลส่วนไหนที่ไม่ดีต้องลงโทษแก้ไขเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนโดยผบ.ตร.เน้นย้ำว่าต่อไปจะวางมาตรการกำกับดูแลป้องกันเข้มข้นไม่ให้เกิดขึ้นอีกหากเกิดขึ้นนอกจากตัวตำรวจแล้วผู้บังคับบัญชาต้องร่วมรับผิดชอบด้วยกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กรณีที่มีนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนโพสต์คลิปวิดีโอว่าเข้ามาเที่ยวในไทยแล้วใช้บริการรถของตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรขับนำเพื่ออำนวยความสะดวกพร้อมกับจ่ายเงินเพิ่มกับตำรวจนอกจากนั้นยังมีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนายมาอำนวยความสะดวกขณะเดินออกมาจากเครื่องบินเพื่อพาไปช่องทางพิเศษโดยที่ไม่ต้องรอคิวเหมือนนักท่องเที่ยวคนอื่นด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองบอกถึงกรณีคลิปตำรวจไทยขับรถนำขบวนนักท่องเที่ยวจีนว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องการใช้รถว่าได้รับอนุญาตหรือมีคำสั่งจากใครหรือไม่และมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างไรซึ่งจะต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลประกอบการพิจารณา โดยคาดว่าคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงจะใช้ระยะเวลาไม่นาน ส่วนประเด็นการนำรถยนต์ส่วนตัวมาใช้จะมีความผิดทางอาญาด้วยหรือไม่นั้น ว่าหากนำรถส่วนตัวไปดัดแปลงก็เข้าข่ายผิดอาญาด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดได้ออกคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่สปก.ทั้ง 3 นายแล้ว ส่วนประเด็นที่นักท่องเที่ยวสามารถออกจากช่องทางตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างรวดเร็วนั้น จากการตรวจสอบแล้วพบว่านักท่องเที่ยวได้ทำข้อมูล e-visa มาตั้งแต่ต้น ซึ่งตามปกติจะใช้เวลา 3 นาที ประกอบกับเวลานั้นมีคนมาใช้บริการน้อย จึงสามารถเดินทางออกมาได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงว่ามีความผิดปกติในเรื่องนี้ กรณีดังกล่าวนั้นก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่คลิปตำรวจไทยที่เป็นไวรัลในประเทศจีน กล่าวถึงสาวจีนที่มีการทดสอบใช้บริการตำรวจไทย ว่าใช้เงินซื้อได้ทุกอย่างตามคำร่ำลือจริงหรือไม่ โดยในคลิปนั้นเป็นผู้หญิงที่ระบุว่ามีตำรวจไปรับถึงประตูเครื่องบิน เดินนำทางยกกระเป๋าเปิดประตูรถให้ ขับรถนำเปิดไฟฉุกเฉินไซเรน จักรยานยนต์ 6,000 บาท รถเก๋ง 7,000 บาท แป๊บเดียวถึงที่พักสะดวกสมคำร่ำลือ ล่าสุดพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าว โดยหลังจากที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการด่วนให้จเรตำรวจตรวจสอบ เบื้องต้นมีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าบุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นตำรวจจริง 3 นาย โดยเป็นตำรวจท่องเที่ยว1ราย เป็นรองสารวัตรกองกำกับการ 3 รับผิดชอบสนามบินสุวรรณภูมิ สังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจบก.จราจร 2 นาย ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีหม่อมหลวงสันติกร วรวรรณผู้บังคับการกองบังคับการท่องเที่ยว1สั่งการให้ผู้กำกับการ 3 ต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามสั่งการแล้วตามหนังสือกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1สำหรับตำรวจจราจรทั้งสองนายทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการออกคำสั่งสืบสวนข้อเท็จจริงพร้อมกับออกคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรและสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงผู้กำกับการรองผู้กำกับการและสารวัตรที่ควบคุมกำกับตำรวจ2รายนี้ด้วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากสั่งการให้ตรวจสอบทุกประเด็นทุกมิติไม่ว่าจะเป็นใครสั่งการประสานงานมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างไรพร้อมประเด็นรถที่ใช้ในการนำขบวนมีการนำรถหลวงรถทางราชการมาใช้ส่วนตัวหรือไม่ตรวจสอบรถยนต์ที่ปรากฏในคลิปทุกคันที่เกี่ยวข้องและให้ตรวจสอบย้อนหลังไปว่าเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ทำเป็นขบวนการหรือไม่ต้องตรวจสอบทุกข้อสงสัยของสังคมให้เกิดความกระจ่างโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้จเรตำรวจดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดและสั่งกำชับให้ข้าราชการตำรวจทุกนายทุกสังกัดห้ามปฏิบัติในลักษณะดังกล่าวมิเช่นนั้นจะต้องถูกดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดทุกราย
铁子们，泰国真离大谱了。就我和我妈想去这个芭提雅玩几天，然后我正订那个接机那个车呢，然后商家就问我需不需要警察来接我，我寻思我犯事儿了，给我抓起来了。结果一问我才知道，这人的服务就只要加钱啊，就当地的警察开警车来接你，还可以给你开道。哎，就警察开车给我们前面，咵给我们开道，就不堵车了，就真够闲的了。然后我问了，警察开警车是7000泰铢，开摩托车是6000，主要是我也没见过啥样，我就一样都点了一个。走吧，咱先去这个泰国，带你们见见警察。
铁们太吓人了，我们刚下飞机就看见警察。哎，哇塞，铁们，我以为警察是在门口接机，结果在飞机下面接机呀。咱就是说，本来以为这警察叔叔就是带我们走下机场，结果办资料的时候，他裤衩把门打开了，不用排队。我去，这签证5分钟就办完了，我取行李也不用排队啊。铁们，马上就能看到我订的警车和警摩托了。哇，这个是我们的车，这个是警车，这个是警摩托。这啥车？哇，这俩警察有点帅呀！
Thank you。
铁子们，他说我可以坐警车一起走。Thank you。我这辈子第一次坐警车。我去，真的是一点都不堵车。他一拉那个警笛车就都让开了。哦，我们好像到了。铁们太狠了，就本来3个小时路程，1个点就到了。行了，铁们，今天就这样式儿的了。我打算和我妈早点睡，明天一起看一个芭提雅的 VIP 大秀。